เบียร์เดอะวอยซ์งัดหลักฐานโทรคุยกับพี่หนุ่มทำชาวเน็ตแห่สังเกตสิ่งนี้ ชาวเน็ตสังเกตหลักฐานชิ้นนี้ไปติดตามพร้อมๆกันกับช่องเล่าข่าวดาราวันนี้ค่ะ ไม่จบง่ายๆเรื่องราวร้อนแรงของหนุ่มกรรชัยและเบียร์เดอะวอยซ์หลังจากที่เบียร์ค่ะออกมาเผยว่าพี่หนุ่มบอกกับเอเจนซี่ตนว่าฝากขอโทษแทนแฟนคลับ ต่อมาได้ลบข้อความออกค่ะ ด้านกรรชัยก็โต้กลับว่าไม่ได้ขอโทษ เพราะไม่ได้ทำอะไรผิด จนกระทั่งเริ่มกลายเป็นมหากาพย์เมื่อเบียร์ได้โต้กลับอีกครั้ง พี่หนุ่มฝากขอโทษจริง แต่ออกมาชี้แจงอีกแบบไม่ตรงกับที่คุยกัน ล่าสุดเบียร์โพสต์เฟซบุ๊กเผยภาพหลักฐานการโทรรายชื่อพี่หนุ่มกรรชัย ระบุข้อความโต้กลับบอกว่าพี่หนุ่มมีการโทรกับพี่ดิวหลายรอบมากๆ ตรงตามไทม์ไลน์ที่เบียร์ได้ไป มีการให้ลบโพสต์ ให้โพสต์แก้ แม้กระทั่งวินาทีสุดท้าย ก็บังคับให้พี่ดิวมารับจบ เนื่องจากพี่ดิวมีงานต้องทำกับพี่หนุ่ม ทั้งๆที่ใครพูดอะไรไว้ก็คงรู้ดีอยู่แก่ใจ มันไม่แฟร์ที่สังคมมองแต่ภาพที่คนหนึ่งสร้าง เพื่อให้บางคนดูดี บางคนดูเลว ให้สังคมลุมขย้ำ จะพูดความจริงหรือเสพความจริงก็ต้องอยู่บนหลักฐานและ calling log มันไม่หลอกใคร มันเมคกันไม่ได้ หลักฐานพวกนี้ได้มาจากพี่ดิวเองก่อนที่จะโดนบังคับค่ะ แกแค่เป็นตัวกลางให้ เพราะอีกฝ่ายติดต่อมาก่อน แกเลยเสนอเดี๋ยวแกติดต่อกลับให้เจรจาให้ แต่พอมีผู้ใหญ่กลับคำพูดก็เลยเกิดสถานการณ์ที่น่าอึดอัด ก่อนแกจะมารับจบ เบียร์ก็ทราบก่อนแล้วด้วยค่ะ แกมาบอกเบียร์ก่อนแล้วด้วยค่ะ แล้วก็ไม่บิดเบือนอะไรทั้งนั้นอะ อาหวังโกหกไม่แมนเลย ทั้งนี้ชาวเน็ตโฟกัสเวลาการคุยของพี่หนุ่มและพี่ดิว ที่คุยกันแป๊บเดียว บ้างก็เป็นสายที่ไม่ได้รับ